อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุอุกาสะข้าพระพุทธเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานมอบกายถวายชีวิตต่อพระรัตนตรัยมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง ข้าพเจ้าขอตั้งจิตถวายบุญกุศลคุณงามความดีที่ได้ทำมาต่อองค์ครูบาอาจารย์คือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพณโอกาสบัดนี้ลูกขอเรียกตัวเองว่าเป็นลูก ลูกขอเรียกพระองค์ท่านว่าเป็นพ่อ แม่ครูบาอาจารย์ลูกขอฝาก กายวาจาใจเป็นลูกหลวงพ่อเดิมด้วยคน อีกคนหนึ่ง ขอให้ลูกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ได้รับความเมตตากรุณาจากหลวงพ่อมาณโอกาสนี้ ลูกขอตั้งจิตอธิษฐาน ผลบุญใดบารมีใดอันหลวงพ่อเดิมได้สร้างไว้แล้วลูกหลานขอตั้งจิตอนุโมทนาส่วนบุญนี้สาธุ สาธุสาธุ อธิษฐานนะลูกขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้คุณงามความดี ทั้งตัวลูกและบารมี
บารมี
ณสถานที่
ณ สถานที่
วัดหนองโพ
วัดหนองโพ
หลวงพ่อเดิม
หลวงพ่อเดิม
และครูบาอาจารย์
และครูบาอาจารย์
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ได้โปรดช่วยอุปถัมภ์ค้ำชู
และสิ่งอุปถัมภ์ค้ำชู
อุดหนุนให้ข้าพเจ้า
อุทิศให้ข้าพเจ้า
ส่งเสริมให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีการงานดี
มีการงานดี
การเงินดี
การเงินดี
สุขภาพดี
สุขภาพดี
ความรักความสุขดี
ความรักความส ดี
ความโชคดี
ความโชคดี
มีลาภดี
มีลาภดี
แคล้วคลาดปลอดภัย
แคล้วคลาดปลอดภัย
จากอันตรายทั้งปวง
จากอันตรายทั้งปวง
รวมถึงพ่อแม่
รวมถึงพ่อแม่
บุตรหลาน
บุตรหลาน
<coughs> ผู้เป็นที่รัก
ที่เป็นที่รัก
ญาติของข้าพเจ้า
ญาติข้าพเจ้า
ด้วย
ด้วย
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
นับจากนี้ไป
นับจากนี้ไป
เมื่อใดที่นึกถึง
เมื่อที่นึกถึง
บารมีหลวงพ่อเดิม
บารมีหลวงพ่อเดิม
วัดหนองโพ
วัดหนองโพ
ก็ขอหลวงพ่อ
ก็ขอหลวงพ่อ
มาช่วยลูกหลาน
มาช่วยลูกหลาน
ให้ทันการ
ให้ทันการ
ทันเวลา
ทันเวลา
ตามที่ลูกหลาน
ตามที่ลูกหลาน
จะอธิษฐาน
จะอธิษฐาน
ด้วยเทอญเจ้าค่ะ
สา
สาธุ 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 วันนี้ก็เราได้ฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานหลวงพ่อแล้ว บุญกุศลต่างๆ ก็มาอยู่ที่เรา ก็หลวงพ่อจ๋า นี่ลูกหลานก็จะเดินทางต่อไปกราบครูบาอาจารย์แล้ว